แมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลได้อย่างไร ปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมของรูเบน อโมริม สร้างความตกตะลึงให้กับทีมของอาร์เน่ สล็อตที่แอนฟิลด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะสุดช็อก เอาชนะลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก สองประตูต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ แต่พวกเขาทำได้อย่างไง เรามาเจาะลึกเหตุผลสำคัญที่ทำให้อโมริม สามารถคว้าชัยในพรีเมียร์ลีกได้ สองนัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก สล็อต unboxing พร้อมตัวเลือก อาร์เน่ สล็อต นายใหญ่ของลิเวอร์พูล ดูเหมือนจะประหลาดใจของการเลือกทีมของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เริ่มต้น เนื่องจากอาโมริมไม่ได้ส่งเบนจามิน เซสโก้ลงสนาม แม้ว่ากองหน้ารายนี้จะยิงประตูได้ในการลงสนาม สองนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสร และเป็นตัวจริงใน สี่ นัดหลังสุดก็ตาม เราได้เห็นเซสโก้ลงมาเล่น สามถึงสี่ ห้า หก ครั้งแล้ว แต่ตอนไปลิเวอร์พูลพวกเขาเปลี่ยนตัวผู้เล่น อาร์เน่ สล็อตกล่าวกับสกายสปอร์ตก่อนหน้านี้ เขาไม่แน่ใจว่านั่นหมายความว่ายังไง เมสันเมาท์อาจจะได้ลงเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบ ดังนั้นแผน ห้าสามสอง น่าจะดีกว่าแผน ห้าสองสาม ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น มาเทอุส คุนญ่ารับหน้าที่กองหน้าตัวกลาง แต่ไม่ได้ให้เวอร์จิล ฟันไดค์และอิบราฮิมา โคนาเต้มีจุดอ้างอิงในการประกบมากขึ้น ถ้าเราส่งเบนจามิน เซสโก้ลงสนาม ผมคิดว่าเซนเตอร์แบ็กแบบนี้ จะคุมกองหน้าของเราได้ง่ายขึ้น อโมริมกล่าว การยิงประตูในช่วงต้นเกม อโมริมยังได้รับรางวัลการตัดสินใจ เชิงบวกของเขาในการตัดสินใจให้อามัด ดิอาโลและไบรอัน เอ็มเบอูโมยืนคู่กันในฝั่งขวา แทนที่จะเลือกวิงแบ็กที่เน้นแนวรับมากกว่า ซึ่งได้ผลในเวลาไม่กี่นาที เมื่อทั้งคู่ประสานมือกันทำประตูแรกได้สำเร็จ มิโลส เคอร์เกส นักเตะของลิเวอร์พูลที่ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ของบอร์นมัธ ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่านี่จะเป็นจุดอ่อนที่ยูไนเต็ดอาจฉวยโอกาสได้เคอร์เกสดูไม่สบายใจ เจมี่ เคอร์ราเกอร์กล่าวตั้งแต่ช่วงต้นเกม ความไม่แน่นอนของเคอร์เกสดูเหมือนจะส่งผลกระทบต่อฟันไดค์ผู้เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ปกติแล้วแนวรับฝั่งขวาของลิเวอร์พูลมักจะโดนลงโทษแกรี่ เนวิลกล่าว แต่วันนี้กลับกลายเป็นฝั่งซ้าย เคอร์เกสและฟันไดค์เล่นได้ไม่ดีนัก ใช้ฝูงชนแอนฟิลด์สู้กับลิเวอร์พูล ประตูนี้ยังเพิ่มความตึงเครียดในแอนฟิลด์ได้ทันที ฟันไดค์กระตุ้นให้ไลอัน กราเฟนเบิร์กใจเย็นลงตั้งแต่นาทีที่หก ขณะที่กองกลางรายนี้ พยายามจ่ายบอลจากด้านหลังอย่างทะเยอทะยาน เราเร่งรีบเกินไปกัปตันทีมกล่าวหลังเกมจบ แมนยูไนเต็ดก็ใช้วิธีนั้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสบอกกับสกายสปอร์ตว่าในครึ่งแรก เรารู้ว่าพวกเขาตกอยู่ภายใต้ความกดดันเมื่อได้ครองบอล แฟนๆของพวกเขาทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะพวกเขา โห่ไล่เล็กน้อยเพื่อให้พวกเขาเล่นเร็วขึ้น บอลยาวของแมนยูไนเต็ดช่วยจำกัดความผิดพลาด หลังจากนั้นอาร์เน่ สล็อตพูดถึงการจ่ายบอลยาวของยูไนเต็ดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่นั่นเป็นการเล่นที่ชาญฉลาดณแอนฟิลด์ปิดกั้นโอกาสให้ลิเวอร์พูลจะได้บอลจากแดนสูง ด้วยการเพรสชิ่ง เซน เลเมดเตะบอลทิ้งครั้งครั้งเล่า อันที่จริงผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมคนนี้ มีอัตราการจ่ายบอลสำเร็จต่ำที่สุด ในบรรดาผู้รักษาประตูในพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ในฤดูกาลนี้ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคือ จอร์เจีย มามาดัสวิลี่ และอลิสัน เบคเกอร์ ทั้งคู่มาจากลิเวอร์พูล สไตล์การเล่นที่เข้ากัน แมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ รูเบน อโมริมได้แท็กติกของเขามาอย่างแม่นยำที่แอนฟิลด์ คาราเกอร์กล่าวในขณะที่วิเคราะห์บอลในรายการฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเล่นยาว เขาเลือกไม่ได้ เบนจามิน เซสโก้ เขาเลือกมาเทอุส คุนญ่าให้อยู่ใต้บอล สิ่งสำคัญที่ต้องสังเกตคือผู้เล่นแคบแค่ไหน ไม่ใช่เรื่องการไปยาว แต่เป็นเรื่องการเก็บบอลลูกที่สอง มันเป็นเรื่องของการเก็บลูกที่สอง ดูสิว่าผู้เล่นทั้งห้าคนเล่นแคบแค่ไหน นั่นคือที่มาของประตูแรก กลยุทธ์ในการไปยาวนั้นถูกต้อง ยึดมันไว้ด้วยกันหลังจากตีเสมอลิเวอร์พูลบุกอย่างหนักในครึ่งหลัง การเปลี่ยนผู้เล่นอย่างกล้าหาญของอาร์เน่ สล็อต หลังจากนาทีที่ หกสิบ ทำให้เกิดการโจมตี ใส่อัศจรรย์เดอะคอปอย่างต่อเนื่อง ทีมเจ้าบ้านได้ประตูตีเสมอแต่อโมริมตั้งข้อสังเกต ในภายหลังว่าการตอบสนองนั้นสำคัญอย่างยิ่ง เราจัดการได้ดีเมื่อเราเสียประตู เราจัดการช่วงเวลานั้นได้ดี นั่นคือจุดสำคัญของทีมเรา โมเมนตัมอยู่ที่ลิเวอร์พูล แต่ว่าแมนยูสามารถรักษาความนิ่งนั้นไว้ได้เพียงพอ ที่จะอยู่ในเกมและหาประตูชัยของตัวเองได้ ลงโทษลิเวอร์พูลจากลูกตั้งเตะ มันมาจากช่วงที่สองหลังจากลูกเตะมุม อโมริมได้ส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนาม เพราะทักษะการเล่นลูกกลางอากาศในขอบเขตโทษของตัวเองมันกลับกลายเป็นจุดสำคัญในแดนหลัง ลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้ว ห้า ประตูในฤดูกาลนี้ การตั้งรับลูกตั้งเตะตอนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง มันเกิดขึ้นกับเราในพาเลซและเกิดขึ้นอีกครั้งในวันนี้ อาร์นี่ สล็อตกล่าว กุนซือลิเวอร์พูลชี้ว่าทีมของเขาสร้างสรรค์เกมจากการเล่นแบบโอเพ่นเพลย์ได้มากกว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าลูกตั้งเตะเป็นส่วนหนึ่งของเกม นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นมากกว่านี้ ข่าวที่นำมาพูดถึงนักเตะคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดต ข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ